เออ
ดีแล้วล่ะรถบ่พลิกอะ
ยู่ลงไปนำกันเลย
ถลายลงไปเลยเนาะ
รถบ้านห้วยลายมือบ่ครับ มุงค่า ไปส่งขี้ยางมาบ่
โอ้ยไปส่งหมู่อันเฮ็ดงานอยู่เด็กน้อยเฮ็ดงานอยู่โรงงานน่ะ
โอ้
รถมันติดบ่ได้บ่นั่นก็เมา
เออ
ก็มาส่งข่อยแหน่อ้ายบ่ต้องมาส่งข่อยแหน่เพราะมันก็เมา
เมาเมาเมาทั้งสอง
ไปส่งเขาแล้วกลับมาสิเมื่อบัด
เออ เรียบร้อยเลย
มาเรียบร้อย มันแล่นบ่ต่ำแล้ว80 90พุ่นแหละรถคาดว่า
อืม
คัน56มันเอามาแล่น60บ่แม่นดอกคัน60มันอยู่แล้ว
โอ้ยคำ คำแปดเก้าสิบรถหก
เจ้าของขับเองบ่หรือว่าเป็นผู้ใด
รถหกล้อนี่สัมกะบ้าร้อยยี่พุ่นเด้อ
เจ้าของเขาเจ้าของรถนี่แหล้วครับ
โอ้ใครอยู่ดอกเจ้าของรถขับเอง มีประกันอยู่ด้วยนะครับใหม่ๆอยู่
บ่พรบธรรมดา
ฮะ พรบธรรมดา
รถมันได้10กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้
เออสิบกว่าไปแล้ว
เป็นอีซูบ่นี่
อืม
NQR ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อย
ได้75
ร้อยเจ็ดห้าโอ้ต้นไม้เกือบเกือบหักเนาะ
ขาดเลยนะต้นไม้ต้นหนึ่งอะมันมันเป็นไม้คู่ได้เป็นงามแบบนี้
บ่
ผู้ได้งามไม้ก็
โอ้บ่
อยู่ใต้พู้น
เอาเอารถไปงานหนึ่ง
ทางหน้ารถบ่มี
มันค่างามไม้ก็ซะมันก็พลิกว่างามไม้มันป้านไปนำมันระบบปีนรถมันลูดลงไปเลย
บ่ปลาลูกชายเป็นยังบ่ครับน่ะ
หึ
บ่เป็นยังบ่ครับน่ะ
จักมันเอาไปเอาไปโรงพยาบาลเขายิบมัน
ว่าเป็นหยังหลายดอกมั้ง
ยิบปากซี่
บ่เพิ่นเพิ่นคาดเข็มขัดบ่ครับนี่
การท่านี่ก็เรียบร้อยเนาะ
บ่บ่บ่เลยครับ
บ่ได้คาดเลยบ่โอ้
แต่ว่ามันนอนเอาย่างมาเบิ่งไหนออกเลือดเลย
ถ้ามีผู้โดยสารนี่คือเรียบร้อย
แม่นบ่
ยังมันเหี่ยอยู่
คือสีซ้ำอยู่ดอก
มันเหี่ยรถก็มันบอกบ่ฟัง
เออ
เกือบลงเกือบลงหมองสะพานเลยเนาะ อันตรายเด้อครับรถเครื่องเมาเนาะ
รอรอประกันบ่ครับเนี่ย
บ่แล้วรอแมคโครแหล้วโทรแมคโครมาเอา
โอ้มาบ่ครับเนี่ย
แมคโครพูดอะ
คันเอาเคเอาเคนมามันยากนะมันยากคนไม่
แมคโครไป
ยากกันแหล้ว
แมคโครมันต้องมั่งพุ่นดึงขึ้นไปเลย
ยากมุมตั้งยี่เพีย
ฮะ
แมคโครพูดอะไรครับ
เกมันยากมุมตั้ง
แมคโครเท่าแก่
ไม่โค้งแล้วใส่สลิงใหญ่ๆ
โอ้
แมคโครอันเสียหมูโคแล้ว
อันนี้คู่บ่คู่บ่ครับ
แมคโครมาเฮ็ดทางไปแล้วก็เป็นแก่ไปเลยนะแก่ขึ้นไปเลย
อ๋อแมคโครเสียหมูมา
เอ้ยสมบูรณ์มื้อเจอกันเด้อ
ของทีมงานกิจทราศัพท์เนาะ
ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆผมบอก
เออ
เอากันไหนมาซานี่หรือว่าซูมิ
เอาเจ้ามันรถคันใหม่ลงเลยเราออกใหม่สองคันเด้อ
เอาซูมิโตโมะมาเนาะ
เพราะว่าคันเก่ามันอยู่ท่าน้ำผู้ต้นเล่นไฟ
เออเออเออ ซานี่เขาไปในทาละ
ฮะ
ซานี่เอาไปในทาละ
มันเราซื้อปีกายนี่อยู่ท่า
เออเออ
ซื้อมาใหม่สองคันอยู่นี่อยู่นาไซนี่
ครับ
เขาเฮ็ดงานอยู่นาไซนี่นะโทรบอกเราแต่เช้าแล้วว่า ที่แรกว่าจะเอาเคนน่ะเคนมันลวดลายโพดมันบอกมันต้องหา
รอปาก
ปากซีก
มันต้องรอคิวรอหยังก่อนว่ะ
เจ็บหนักอยู่แล้วมันนี่ซ้ำในแหละ
รถยางแตกมันเสียหลักแล้วก็เป็นระวักหนึ่งป้ายต้นป้าย
ยางแตกแล้วเมาขับรถไปส้นสะพานกับยางแตกเลย
แตกเสียหลัก กัน
แล้วก็เสียหลักเลยเลย เนี่ย ไปส้นสะพานนี่เดี๋ยวมันมาใส่ปลายนี่เนี่ย
เย็ดเด็ด
มัน
ไฟดังคือน้ำหนาว
ไม่แล้วก็สีอันอันนั้นออกมาแล้ว
อืม รถทางแคบหลายไป
แล้วก็น่าจะอันนั้นออก
บ่ายไปแล้วสิได้ยก
แล้วก็สีเพราะว่า
แล้วมาแล้ว
เราเรา
ออกมาแล้วบ่
ประตูคนขับอยู่ทางขวามือ
ประมาณทุ่มกว่าแล้ว
ประมาณทุ่มหนึ่งบ่พ่อ
ประมาณพุ่นแหละ มันโทรไปหาข้อยก็เกือบสองทุ่มแล้ว
โอ
ข้อย้นอนแล้วเนาะ
เหตุเกิดประมาณทุ่มหนึ่งก็ออกมาเลยบ่
หึ
พ่อก็ออกมาทันทีเลย
โอ้ยโดนข้อยออกมาด่ามันแล้วยังออกมา มันน่ะมันบ่เมาแต่มันเว้าอะกินมันคิวเหล้ามันต้องเมา
เออ
เขาว่ามันกินเหล้ากับ เขาบักรอดบักหยังนี่แหละ
ก็น่าจะมีกับไฟหรือเปล่า
อยู่หน้าโรงงานน่ะเบิดมื้อ
โอ้
เมียไปนำเมียมาแต่งานบึงกาฬเอารถแวะไปรับบ่มาผิดกันอีก
ผิดผิดกับเมียอีก
อืมบ่ยอมเมีย
นี่แหละเราเข้าปากมันว่าผู้ใด
บอก
เคสเคสบ่ได้หรอกต้องแมคโครอย่างเดียว
หลายหลายงานว่าโอ้จะ
ฮะ
รถยกมาแล้ว
เอามาแล้วมันบ่มามันรถลากอยู่พวนเจริญมาเอารถ
มาผู้เดียวว่าซั่น
แมคโครอยู่บ้านนาไซ
อ๋อรถลากเขาอยู่พอเจริญ
รถลากเราอยู่พวนเจริญเราโทรบอกแล้วเอารถเอารถชุมพรเลยไปช่วยกันเอาลงว่าเพราะว่าข้อยเฮ็ดงานอยู่เรานี่
อ๋อ
ข้อยสิบล้อแล่นทรายอยู่
แลนซ้ายน้ำเล่าอะดิ
มันแล่นทรายประจำเราบ่ให้ไปไสมันแล่น
อันบ่อันเครื่องมันบ่ฮอดน้ำปานใดได้ล่ะเนาะ
บ่
บ่ฮอดน้ำแต่ว่า
บ่ฮอด
แค่โรงงาน
ไปทอดเอายังลำโพงอันเครื่องเสียงค่ะ
มารถจอด
บ่ถ้าบ่นมไปทอดกับบักตั้มนี่ทอดเอาเครื่องเสียงเอาเครื่องเสียงออก เวลารถดึงยามมันเบียดมันซีนรถ
บ่อันอันนี้มันบ่อันนั้นแต่ว่าเนี่ยหามันบ่ได้สั้นลงไปบ่ห่วย
แต่ว่ากูเบิ่งมันมันบ่ได้กระแทกคัน
อ๋อติดติดติดเครื่องเสียงนะบ่ครับนี่
คิดมันบ่อัน
โอ้
มันมันบ่ได้กระแทกคันซี่ได้เบิ่ง
บ่ห่วยมันบ่ได้สั้นลงหลายว่ะผู้ใดมาเห็นบัดนี้ค่ะ
โอ้
มันจะถอดได้ดิแบตมันจมอยู่น้ำพุ่นน่ะ
มันพลาดเนี่ย เลื่อนผู้เมื่อเอง
โอ้ก็ได้เลยเนาะ
ฮะ
บ่มทอดเอารถล่ะ
ผู้คนนั่นแหละเขาออกมาได้เขาบ่เป็นอย่างไรนะก็เลยโทรเมื่อบ้าน
คนขับเป็นอย่างไรบ่ครับ
บ่จ้ะ
โอ้ว่าเป็นอย่างไรเนาะ
นี่ไปเก่งกว่านี้
เย็บแต่ปากสามเข็ม
เย็บปากตามเก็บ
โอ
สามบ่
ก็จะเย็บหน้าเอิกมันกระแทกพวง
สาม้เข็มค่ะ
มันว่าเลือด
มาลัย
เออแม่นแม่นแม่นอยู่ดอก
ปากเลือดปากมันได้ถือพวงมาลัยแดงพวงมาลัย
เจ็บหน้าเอิกเนาะก็สิซ้ำในอยู่นั่นแหละ
ทำในใครอยู่ดอกหากออกเลือดออกมานะใคร
ซ้ำอยู่ดอกมันซ้ำ
หากแล้วหากแล้วบ่
อยู่ เออหากแล้วเลือดออกมา
โอ้หัก หักเลือดออกแล้ว
จ้ะใครอยู่มันเลยยาที่ได้ลงไปเอาของให้บอกมันใส่ขาสั่น
อืม
ต้องใส่ขาสั้นได้ถอดเอาเครื่องเสียงมันออก เวลารถดึงขึ้นมาจะมันแตกมันยังไง
ว่าอย่างน้องใช่ บ่เป็นหยังเนาะเครื่องเสียงน่ะ
ว่าพอดีลงไปโทษใช้แต่พวกคุณเปียพวกอย่างอะ
เอามาแล้วแต่ว่ามันส่งฮัลโหล
ลงไปเบิ่งจึงกางเกงมาเอาของออกมาจาก
ด้านหน้าน่ะจะยับเลยนะ โอ้ ฟังซ้ายดีนะครับ โชคดีมากครับ คนขับไม่เป็นอะไรมาก ปากฉีกครับ เย็บไปสามเข็ม แล้วก็เจ็บหน้าอก แล้วก็อ้วกเป็นเลือดครับ น่าจะไม่เป็นอะไรมากครับ คนขับ โชคดีมากครับ ต้นไม้หักไปครึ่งหนึ่งครับ เล็กน่าจะเสียบอยู่ต้นไม้เลยบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้โห
ไปงานผู้ใดนะงานไอ้หนุ่มเดีย
เล็กเอียงเหรอ
เล็กอันอยู่ทั้งเทิงเล็กที่ข้างทั้งเทิงนะ
โอ้เล็กเสียบต้นสำสาเลยบ่ออกเลย
ปาดไปเลย
เออ ขาดไปต้นหนึ่ง
มา มาบ่ต่ำกว่าเป็นร้อยแหละมารุ่นนี้
บ่ครับประมาณร้อยเนาะ
รถมันปวด
ลักษณะแบบนี้คมแบบนี้บ่ถ้าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยต้องอัดอยู่นี่แหละรถ
ปานเลื่อยตัดเอาเนาะ
เออคมแฮงเกิน
ส่วนยูค่ากันเลยผมว่ามันน่าจะจังหวะแบบว่าออกโค้งมาวิดโค้งมาพอดีเราเสียหลักเลยเนี่ย
ดึงบ่อยู่ ดึงบ่อยู่มัน
มัน มันส้นหน่อยๆเด้มันส้นแต่แก้มนี่หน่อยบ่เทิงบ่เทิงคันซี่คันหยังเด้
ยางแตกมันแต่พุ่นว่ะ
ใครตัวมันส้นเครื่องเดียวก่อนบ่ส้นเต็มก็เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามันเข้าอย่างกลางเอมันต้องตาย
ถ้าเขามานี่คือเรียบร้อยเนี่ยเอา
ถ้าแม่งเข้าต้นไม้ใหญ่นี่คนตาย
ครับเรียบร้อยเลย
คันเข้านี่ต้องต้องปีนเลยรถ
ก๊อกน้ำ
ตุ๊กตาอันนั้น
โอ้นี่ก๊อกก๊อกน้ำ
คือตุ๊กตามิชลินมันก็เอาขึ้นมา
ก๊อกน้ำปล่อยยาง ปล่อยน้ำยาง
มันปล่อยน้ำยางมัน
โอ้
มันอันนั้นบ่ มันอันน้ำทางในเข้าหลายอยู่บ่ตาม
บ่บ่บ่
น้ำน้ำบ่
น้ำเขาเที่ยง
น้ำเลิกบ่
น้ำมันเป็นบุงแล้วอยู่นี่
น้ำเลิกหรือบ่
เลิกนี่มันเป็นบุงนี่อยู่นี่
ป้ายทะเบียนรถตัวเลอค่ะ
บ่ได้ยินบ่
แม่นเป็นหลุม
สมได้ยินบ่
มันเลิกอยู่นะมันเป็นบ่งมันลุก
บ่ เอาสิมาเบิ่งป้ายทะเบียนรถเด้
เออมามึงป้ายทะเบียนรถ
เพราะว่าเลขอันเหมือนแล้วหนึ่งห้า
บ่
หนึ่งห้า
ฮะ
เออหนึ่งห้า
เมาบ่นี่ฮะ
เลขสองตัวหนึ่งหาบ่จ้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เมา
เจ็ดหนึ่งห้าบ่
เมาครับ
อุ๊ย
กู้ภัยกู้ภัยก็เจ้าบุญมีป่วยมันหยังเนาะเอามาวางทาง
น่าจะมีนะครับ
เขาก็บ่ได้เอามานำเนาะ
มาเบิ่งป้ายทะเบียนรถ
ฮะ
เขาบ่ได้เอามานำป่วยอยู่ลานยางกับเจ้าบ้านกับเจ้า
ได้เดี๋ยวนี้
เออทะเบียนแปดศูนย์
รถใหม่ๆอยู่บ่นี่เนาะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า
สิบปีป่ะครับพอสิบปีป่ะครับรถนี่
ฮะ สี่โตบ่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าทางหลังก็เจ็ด
แต่หกโตเลยเนาะ
ใครอยู่เนาะมีประกัน
หนึ่งห้านั่นแหละ
เจ็ดหนึ่งห้าบ่
มีปัญหา
บ่มี
ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหลัง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า
<laughs> มีแต่พรบ
โอ้ยแต่เขาชื่อไปแล้วเดี๋ยวนี้มันขายถาม
โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวสิไปขายเสื้อ
โอ้ไม่โคแล้วลากขึ้นเนาะ
ครับมันจะใส่แมคโครเนาะมันเสียหลักมาออกโค้งมาพอดีนี่ไปตัววิด
เสียรัก
มัน
โค้งมาอยู่
แต่พุ่น
มันเออมันรับรับไปเดียวก็ต้มรถ
เออรับ
ใส่หัวสะพาใส่สะพานยางมันแตก
ไม่มันเมามันก็สิวูบแน่แล้วมันชน
ยางแตก
เออชนสะพานก่อนดิ
โอ้ยก็คงพ่อแม่นเนาะ
ยางยางซ้ายเส้นนอกมันแตก
ยางแตก โอ
เกี่ยวพ่อ้แม่น
ยางซ้ายเส้นนอกแตก
แตกแล้วมันก็ไต่อัน
เรามาชน
ไต่ขอบสะพานมาเลย
เรามาชนปลายตัวนี้
งานอันรถ
โอ้คันยางบ่แตกมีปัญหาว่าซั่นน่ะยางแตก
อันนี้อันรถอันอยู่บ้านใดบ่จ๊ะเนี่ย
เอาดิมึง
หอยเล็บมือบุงค่า
หัวเล็บมือบ่
เอาโชคดีเอาละคนบ่เป็นหยัง
ยังว่าจังบุญมันบ่มีคู่กรณีนำคนก็บ่เป็นหยัง
เออ เป็นบุญอยู่
แม่นบ่เป็นหยัง
คู่กรณีบ่มีใครอยู่
คนบ่เป็นหยังดอกครับ
รอที่
ก็รอแมคโครมากู้ครับ
อันอันถ้าทางไปบึงกาฬนี้
อะโอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ กินเหล้าแล้วก็อย่าขับรถเด้อ <laughs> อาลากันไปก่อนครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ